สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไร่เรือนตะวันนะครับ วันนี้มาอัปเดตการสร้างบ้านด้วยตนเอง บ้าน A-Fame นะครับ EP ที่ 7 นะครับ เข้าไปดูนะครับว่าข้างในผมทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนข้างนอกนะครับ ผมกุผนังไม้อัด แล้วก็กันความชื้นลงแลกเกอร์นะครับ ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากมีคนถามเข้ามาเยอะแยะนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ค่อนข้าง เดินขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ EP 7 นะครับมาอัปเดตนะครับ มีหลายคนทักเข้ามาถามนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับ ข้างในนะครับต่อจาก EP 6 นะครับ ผมบอกว่าผมจะใช้ไม้อัด OSB นะครับเข้ามากุผนังนะครับ ตอนนี้กุผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการลงแลกเกอร์เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับดูภายในนะครับให้ดู ด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเป็นไม้อัด OSB นะครับ หนาขนาด 9 มิลนะครับ แผ่นละประมาณ 260 หรือ 290 บาทกันชื้นนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ลงยูเรเทนทันทีเลยนะครับ นี่นะครับลายไม้อัดนะครับ คาดว่าจะลงทับอีกครั้งหนึ่งนะครับของยูเรเทนนะครับ ทั้งสองฝั่งเป็นไม้อัด OSB 9 มิลนะครับ ระบบไฟฟ้าเดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะมาทำการติดตั้ง ไฟฟ้านะครับ ชั้นลอยนะครับ กูผนังเหมือนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำบันไดขึ้นไปนะครับวันนี้ขึ้นไปยากผมขออนุญาตไม่ขึ้นไปพาไปดูนะครับ มันเป็นการ กุผนังเหมือนกัน โดยใช้ไม้อัด OSB เหมือนกันนะครับ หนา 9 มิลเหมือนกันนะครับ ขึ้นมานะครับ ลักษณะการติดตั้งนะครับ ก็เอานั่งร้านนะครับมาติดตั้งแล้วก็มีคนช่วยประมาณ 2 คนนะครับ โดยใช้สกรูยึดนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับนี่นะครับยึดลงไปเลยนะครับ นี่ก็อาจจะไม่ชิดนะครับ เดี๋ยวก็เอาขี้เลื่อยนะครับ มาอุดอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ กุผนังนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนที่เป็น ชนสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้จะใช้ตัว คิ้ว หรือเขาเรียกว่าตัว คิ้วนะครับ มาประกบอีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นปิดรอยต่อแล้วก็ดูให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟระย้าลงมานะครับ จะเป็นไฟสไตล์ loft นะครับลงมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ การเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับอีกห้องหนึ่งนะครับ เข้ามาเดินมาข้างในนะครับ ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะไม่ติดฝ้านะครับ ผมจะทาเป็นสีดำเลยนะครับ ตรงนี้ก็กุผนังเสร็จเรียบร้อยโดยไม้อัด OSB เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ชิดกันรอยต่อก็พอใช้ได้นะครับเนี่ยนะครับ นะครับ ลงยูเทนเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูออกด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผนังห้องน้ำนะครับ ที่ว่าจะเป็นห้องน้ำฝั่งนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเอาดินมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาดินมาใส่อีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเทปูนนะครับ ปูกระเบื้องก่อขึ้นมานะครับ ชนเป็นห้องน้ำนะครับ ประตูห้องน้ำก็จะเข้าด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะเดินมาด้านหลังนะครับ ก็ เป็นไม้ป่านะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลูกไม้พยุงไว้นะครับ ตรงนี้ไม้พยุงนะครับ ระเบียงนะครับ ระเบียงออกไป 110 เซนติเมตรนะครับ ออกไปเหล็กที่เหลือนะครับ จากทั้งหมดเลยยาวนะครับ เหล็ก หน้ากว้าง 5 นะครับ เหล็ก 5 นะครับ ที่ยาวทั้งหมด 12 เมตรนะครับ ผมเหลือเท่าไหร่ผมก็ใส่เท่านั้น เป็นระเบียงหลังบ้านไปนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะทำระเบียงหลังบ้านไปอีกนะครับ นี่นะครับ มาอัปเดตคร่าวๆนะครับ เป็นการติดตั้งไม้อัดนะครับ ก็ใช้เวลาช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็มาทำเสาร์อาทิตย์นะครับ ทำเท่าที่ได้แล้วทยอยนะครับ เราไม่ได้อัปเดตนานนะครับ มีหลายคนทักเข้ามาถามก็เลยอัปเดตให้ดูว่าภายในลักษณะของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บางท่านนะครับก็ ที่ผมไปดูมาเขาก็ใช้เป็นผนังยิบซ้ำนะครับ ผมก็เลยลองเอาเป็นไม้ OSB เข้ามาดูนะครับว่าลักษณะของเขาอ่ะพอใส่แล้วนะครับ ลงแลกเกอร์ แล้วก็ดูก็มีมิติอีกมิติหนึ่งนะครับ ก็สวยงามนะครับ ชั้น2นะครับ บันไดน่าจะขึ้นฝั่งนี้นะครับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตรงเหล็กกั้นเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยนะครับ จะมีเหล็กกั้นลงมานะครับ แล้วก็กูผนังนะครับแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ กูผนังนะครับ ประตูจะเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีพัดลมนะครับ มีไฟนะครับ ระบบไฟผมเดินไว้หมดแล้วนะครับ ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ที่อยู่ตรงนะ ตรงห้องอีกห้องหนึ่งด้านหลังนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ที่ไม่ได้เดินนะครับ แล้วก็เหลือทำห้องน้ำตรงนี้พื้นนะครับ พื้นนะครับ ที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องยางนะครับ ปูกระเบื้องยางลายไม้นะเพื่อจะให้เข้ากับไม้ OSB แล้วก็แต่งคิ้วด้านข้างนะครับ แต่งคิ้วด้านข้างหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เกิดช่องว่างนะครับ ตรงนี้ นะครับทำไม่ดีนะครับ เนี่ยผมไม่ใช่ช่างนะครับ ก็เลยเกิดข้อเสียแบบนี้นะครับ ก็ติชมกันได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมปุแล้วก็เอาแผ่นยิบซ้ำเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่คิ้วเพื่อจะปิดรอยทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะก็นี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ซีเมนต์บอร์ดนะครับ ตรงนี้เป็นไม้เซาะร่องขนาด 3 นิ้วนะครับ จะมากุผนังด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ด้านหลังที่ประตูด้าน ที่ผมบอกนะครับ ห้องน้ำนะครับ เป็นช่องลมด้านนี้นะครับ หน้าต่างนะครับก็จะเป็นห้องน้ำจะเป็น ผนังพวกนี้นะครับ ที่ภายนอกแล้วก็ทาสี เป็นสีแดงสีส้ม สีน้ำตาลก็ว่าไป เดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ไม้อัดนะครับ แล้วก็จะประกบผนังตรงนี้เพื่อจะเป็นพื้นห้องน้ำลงไปนะครับ รับกับเทพื้นแล้วประกบนะครับ ก็จะทำเป็นสไตล์รอบแล้วก็ปูกระเบื้องทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็ จะทำเหล็กขึ้นมาแล้วกุผนังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับนี่ก็เป็นอัปเดตคร่าวๆนะครับ หลายคนถามเข้ามาว่าบ้าน A-Frame นะครับ สร้างถึงไหนแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยทำเท่าที่ทำได้ก็เลยหยุดพักไปช่วงหนึ่งนี่นะครับ ก็เลยพามาดูว่า ผมทำไปแล้วแต่ไม่มีเวลาถ่ายให้ดูก็เลยมาอัปเดตว่าพอใส่ผนังนะครับไม้อัด OSB เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งทั้งหมดนะครับ มีผนังทีวีนะครับ ห้องรับแขกนะครับ เข้าไปห้องหนึ่งคาดว่าจะเป็นห้องครัวหรือไม่ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ว่าจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ขึ้นมาด้านหลังนะครับ ไว้นั่งกินกาแฟแล้วก็มีระเบียงด้านหลังนะครับ ยาวมันจะถึงนี่เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ บ้านสร้างบ้านเองนะครับ A-Frame นะครับ ขอบคุณสำหรับ ติชม ขอบคุณสำหรับคำแนะนำต่างๆนะครับ ก็ปรับปรุงเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ เน้นย้ำว่าไม่ใช่ช่างก่อสร้าง นะครับ ก็ดูจากขอบคุณพี่คนติดป่านะครับ ที่ผมจำแบบท่านมานะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ก็ดัดแปลงส่วนที่ ตนเองชอบนะครับ ส่วนที่ตรงนี้ผมใส่กระจกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้กระจกทั้งหมดนะครับเป็นกระจกสามเหลี่ยมทั้งหมดนะครับ ทึบสีดำมองจากข้างนอกเข้ามาจะไม่เห็นแต่ข้างในเข้าไปนะครับ ก็จะมองเห็นสวนผลไม้มีเงาะมีลิ้นจี่ก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ด้านหน้านะครับ บอกแล้วครับว่าจะเป็นระเบียงนะครับ แล้วก็อาจเป็นทำเป็นที่นั่งนะครับ เป็นที่นั่งสังสรรค์ได้นิดนึงนะครับมีโต๊ะมาวางนะครับ ตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องอีกทีหนึ่งนะครับ ติดไฟนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อัปเดตความคืบหน้าการสร้างบ้าน A-Frame ด้วยตนเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการติชมทุกคำนะครับ จะนำมาปรับปรุงนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับ เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ